สวัสดีครับคณาธิป ทองรวีวงศ์นะครับวันนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนะฮะ แอปดูดเงินอีกแล้วนะฮะเรามักจะได้ยินหัวข้อข่าวเกี่ยวกับแอปดูดเงินอะไรเงี้ยตอนหลังมามีหัวข้อข่าวใหม่สายชาร์จดูดเงินนะฮะทีนี้ ในทางกฎหมายหรือในทางทฤษฎีของเรื่องภัยคุกคามอาชญากรรมคอมพิวเตอร์เนี่ยนะฮะมันไม่มีหรอกฮะแอปดูดเงิน กับสายชาร์จดูดเงินนะฮะมันมีแต่อย่างนี้ฮะคือเวลาเนี่ย เราถูกโอนเงินออกไปจากแอปพลิเคชันหรือระบบ cyber banking อะไรก็แล้วแต่เนี่ยไปโดยที่เราไม่ได้สั่งเนี่ยฮะคือเราถูกควบคุมนะฮะระบบและอุปกรณ์ข้อมูลของเราเนี่ยถูกควบคุมหรือถูกเข้าถึงโดยอาชญากรที่ไม่มีสิทธิ์นะฮะจริงๆมันคือการเข้าถึงโดยมิชอบถ้าพูดตามกฎหมายเนาะทีนี้ถ้าพูดในแง่ของทฤษฎีว่าไอ้แฮกเกอร์เนี่ยมันโจมตีมายังไงนะมันหลากหลายวิธีการนะฮะจริงๆแล้วมันไม่มีการดูดเงินหรอกฮะมันจะมีแต่ว่า เข้าถึงรหัสของคุณนะฮะใช้โปรแกรมมาจดจำรหัสผ่านของคุณแล้วก็โอนเงินสั่งส่งคำสั่งจากระยะไกลแล้วแต่โอนออกไปนะฮะมันไม่ได้ดูดแบบ ฟองน้ำที่ไปพองหรือดูดอยู่ในลำไส้เด็กอะไรอย่างนั้นนะฮะมันไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าเพราะไอ้แล้วที่น่ากังวลใจคือบางทีสื่อพาดหัวเนี่ยนะฮะมันทำให้เข้าใจผิดไปได้ต้องอ่านรายละเอียดให้ดีๆนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงกรณีอันหนึ่งที่น่าสนใจในช่วงนี้นะฮะผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกว่า เขาไม่ได้ไปแตะต้องโทรศัพท์เลยเขาวางชาร์จอยู่แล้วอยู่ดีๆก็มันก็ปุ๊บมามันก็โอนออกไปยังบัญชีที่เขาไม่รู้จักแล้วนะฮะอ่ะสื่อก็ไปสัมภาษณ์นะฮะ ก็ มีคนอาจจะผู้เชี่ยวชาญทางด้านไอทีมาวิเคราะห์ว่านะฮะ มันจะเกิดจากการที่สายชาร์จเนี่ยมันเป็นตัวแพร่มาแวร์ได้นะซึ่งก็จริงนะซึ่งก็จริงนะฮะซึ่งนะฮะมันก็มีการแพร่มาแวร์หลากหลายวิธีการเนาะหนึ่งในวิธีการที่ออกมา มีการแถลงกันต่อสาธารณชนตอนนี้ก็คือว่าสายชาร์จที่ใช้กันอยู่เนี่ยที่ซื้ออยู่เนี่ยบางทีนะฮะอาชญากรมันเอาไปดัดแปลงนะฮะแล้วก็มาแพร่ตัวมาแวร์เข้ามาหรือโปรแกรม ทางกฎหมายเราเรียกว่าชุดคำสั่งไม่พึงประสงค์แล้วกันแล้วมาแวร์เนี่ยนะฮะก็เป็นพาหะแล้วกันนะฮะเป็นสายชาร์จเป็นพาหะในการแพร่มาแวร์เข้ามาซึ่งเป็นไปได้นะฮะแต่นี้ปัญหาคือนะครับไอ้เคสที่มีปัญหาแล้วออกข่าวตรงนี้เนี่ยสื่อไปสรุปเลยว่าเนี่ยมาจากสายชาร์จแล้วไปสรุปให้เขาอีกว่าสายชาร์จเขายืมเพื่อนผู้เสียหายหลายคนเนี่ยที่เขาไปร้องเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ยืมอะไรมานะก็สายชาร์จก็ชาร์จของเขาเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปนะเวลาเราดูข่าวนี้ อย่าเพิ่งไปสรุปฟันธงนะครับถ้าเราดูในรายละเอียดเนื้อข่าวเนี่ยนะฮะบางทีตำรวจก็ยังไม่ได้สรุปวินิจฉัยหรือว่าตั้งข้อหาด้วยซ้ำว่ามันเกิดจากอะไรเพราะว่าเวลาเกิดอาชญากรรมคอมพิวเตอร์ขึ้นมาเนี่ยนะฮะมันต้องอาศัยหลักฐานทางเทคนิคอีกไม่ใช่ว่าเห็นปุ๊บโอ้แอปดูดเงินโอ้สายชาร์จดูดเราไม่รู้นะฮะเหมือนมะเร็งเป็นหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้เลยมันต้องวินิจฉัยให้แน่ชัดก่อนประเด็นก็คือสรุปนะฮะโอเคที่มาคุยกันวันนี้เนี่ย มันเป็นความน่ากลัวว่าไม่ได้ไปกดโอนเขาบอกไม่ได้กดอะไรเลยอยู่กับโทรศัพท์เนี่ยแล้วมันถูกโอนออกไปได้นะประเด็นก็คือ นะอย่างวันนี้เนี่ยวันที่18นะฮะมกราเนี่ยก็มีเหมือนธนาคารเทพไทยออกมาให้ข่าวกับสื่อมวลชนว่าร่วมกับธนาคารไปมีการ เรียกว่าวิเคราะห์ทางด้านเทคนิคและพบว่านะฮะกรณีที่อยู่ดีๆแล้วมันโอนไปเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากสายชาร์จเนาะมันเป็นการที่นะฮะมีโปรแกรมที่เรียกว่า malware เนี่ยนะฮะหรือลักษณะที่เป็น spy เนี่ย spyware เนี่ยนะมาแฝงตัวอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะฮะแล้วมันก็มาจดจำรหัสผ่านจดจำไอ้ keylogging อะไรที่คุณกด key ไปแล้วก็จำสิ่งที่เป็น username password แล้วมันก็เข้าไปในบัญชีคุณแล้วมันก็โอนออกไปลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ใช่สายชาร์จดูดเงินนะฮะหรือแอปดูดเงินมันกลายเป็นว่าแน่นอนวันนี้เนี่ยภัยคุกคามทางคอมพิวเตอร์เนี่ยวันนี้คุณบอกไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยใช่ แต่ย้อนไปเนี่ยนะฮะอาทิตย์ที่แล้วเดือนที่แล้วเราไม่รู้เลยว่าเราไปกดอะไรเข้ามาเนาะอาจจะไปกดลิงก์อาจจะไปเปิดเมลอะไรก็ไม่รู้นะฮะแล้วไอ้ตัวสปายแวร์เนี่ยมันมาแฝงตัวอยู่นะฮะแอบนิ่งนอนนิ่งหลบอยู่นะฮะแล้วก็เก็บข้อมูลคุณไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งมันก็แผลงฤทธิ์ออกมาทำแบบนี้นะฮะเขาสามารถควบคุมเขาเรียกว่ารีโมทจากระยะไกลแล้วก็ส่งคำสั่งมาจัดการโอนเงินไปก็ได้อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาก็คือว่าถ้าเรามาดูในแง่กฎหมายเนี่ยพฤติกรรมการโจมตีเหล่านี้ถ้าในแง่กฎหมายก็ไม่ยากนะฮะก็คือว่าพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็คือมาตรา 5 เข้าถึงโดยมิชอบใช่ไหม แล้วก็ถ้ามันมีการดักรับข้อมูลนะฮะใช้สปายแวร์มันก็เป็นมาตรา 8 นะฮะดักรับข้อมูลคอมพิวเตอร์โดยมิชอบนี่ถามว่าหลักกฎหมายเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากนะฮะองค์ประกอบความผิดก็มีอยู่แล้วแต่ประเด็นก็คือว่า 1นะฮะมันจะตามจับตัวอาชญากรที่แท้จริงได้หรือไม่นะครับก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะฮะวันนี้ก็เพียงแต่ฝากบอกว่าเวลาเห็นข่าวแอปดูดเงินสายชาร์จดูดเงินอย่าเพิ่งสรุปนะฮะเราดูรายละเอียดข้อเท็จจริงก่อนนะครับ